อ่าต่อไปจะมาพูดถึงการใส่ effect นะครับ ตอนนี้สมมุติอ่าเราตั้งเสียงกลองเสร็จแล้ว แต่เรายังไม่ใส่เราไม่ได้ใส่ effect อะไรเข้าไปเลยนะครับ สังเกตเสียงมันจะไม่มีมิติเสียงมันจะแห้งๆนะครับ การใส่ effect นะครับคือการกดเข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ไปที่ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ Enter เข้าไป อ่าอันนี้จะเป็นอันนี้คือไม่มี effect นะครับ ที่เราตั้งไว้ตอนนี้ สมมุติเลือก Reverb โอเค สังเกตอ่าจะมีความก้อง มีความก้องกังวานขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ นี่ปรับได้หมดเลย มีให้เลือกว่าเป็นแบบ stage หนึ่ง stage สองอะไรประมาณนี้ ต่อไปนอกจากตัว effect นะครับ ที่จะแนะนำให้ตั้งก็คือตัว Ambient นะครับ นี่คือตัวนี้ Ambient คืออะไร มันคือการจำลอง room จำลองสถานที่ที่เราเล่นนะครับ อย่างตัวนี้ Ambient ปิดอยู่ อ่า สมมุติถ้าเราเปิดปุ๊บ อ่า มันเลือกอยู่ว่าเป็นคอนเสิร์ตนะครับ อ่า เสียงมันจะมีความก้องกังวานเหมือนเราเล่นอยู่ในฮอลล์ในคอนเสิร์ตใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับ อ่า ก็จะมีพวกเนี่ยสตูดิโอ แจ๊สคลับ garage อันนี้พวกคอนเสิร์ต ร็อกไลฟ์ ก็พวกเอ็กโปอะไรเงี้ยครับ อ่า อย่างเราเล่นทั่วไปก็ตั้งสักประมาณคอนเสิร์ตกำลังกำลังเพราะอ่า ก็ประมาณนี้ครับเรื่อง effect นะครับ